โอเคค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ มาพบกับ Pangpangch Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเว็บ DAFABER นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามเนาะดูปังเพื่อความสนุกสนานนะคะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้รับชมเนาะโอเค รูปนี้ตัวแพงสุดนะคะ เลื่อนไปหาตัวที่ถูกสุดเนาะหัวใจสัญลักษณ์ตัวคุณค่ะอ่ะแสงหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขอปังใน live stream นะคะ รู้สึกว่า พี พี stream ไม่ได้หมุนตุยตุยอ่ะจัดให้ดูแล้วกันนะคะ bet หนึ่งพันไปเลยค่ะ
Free spins. Let's go. So bright. Constellation kiss. To the stars.
ต้องปังอย่างเดียวนะคะ วันนี้ดวงจะดีหรือเปล่านะคะสำหรับ
Star power.
สาวสวยเซเลอร์มูนนะคะ
Constellation kiss.
เวอร์ชั่นเดิมนะคะ เวอร์ชั่นแรก เวอร์ชั่นเก่ากึกนะคะ จะเก่าหรือเปล่านะคะสำหรับแสงดาว แสงดาวหนึ่งนะคะทุกคน
Star power.
ปังอยากเห็นคูณร้อยคูณห้าร้อยคูณพันบ้างอะเหมือนคนอื่นเขาได้ ปังไม่ได้บ้างเลยนะคะน้องเซรามูนจะใจร้าย กับปังคนเดียวไม่ได้นะคะ
Celestial bliss.
ไม่ได้
Glorious.
ก็อยากให้ปังเล่นเกมอะไร
So bright.
ค่ายไหน bet เท่าไหร่
Cosmic riches.
ทุกคนสามารถคอมเมนต์
So bright.
ในคลิปวิดีโอหรือใน live stream ได้นะคะ นี่ไง
Congratulations.
สำหรับเว็บที่ปังเล่นอยู่ การันตีได้เลยว่าฝากถอนสบายนะคะ ก็ทุกคนให้เลือกเว็บเล่นกันดีๆนะ
Free spins.
บาง เว็บก็เล่นได้ถอน
Let's go.
ไม่ได้ก็มีเยอะนะคะ
Celestial bliss.
ก็เว็บที่ปังเล่นนี่แหละ สามารถฝากถอนได้ปกตินะคะ แตกเท่าไรถอน ได้เท่านั้นนะคะก็แบบจะได้สามารถสอบถามปังได้ด้วยไงสำหรับเว็บที่ปังเล่นน่ะ
Constellation kiss.
ก็ไลน์สมัครนะคะ จะอยู่หน้าเพจของปังแต่ละเว็บว้ายคูณลง
Star power.
คอมโบดีนะคะแต่เนี่ยคูณสี่เองอะขอคอมโบเด็ดๆโอ้คูณลงมาแล้ว
To the stars. Cosmic riches.
คูณอีก
Stardust magnificent.
เฮ้ย งามค่ะ เมกาแล้วใกล้แม็กวินแล้วค่ะ ใกล้ max แล้วใกล้ max แล้ว
Glorious.
ว้ายเย่คูณสิบแปดเย่เย่ เย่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  ว่ายังไง คูณแล้วว่าไงสาวจ๋า สาวเอ้ย combo ดีแหละโยคนขาตัวคุณปังลงว้าวว้าวว้าวโอ้สุดยอด oh my god combo อย่างเด็ดค่ะ หัวใจก็มานะคะ อุ้ยนึกว่าหัวอะไรจะต่อนะคุณยี่สิบสามพันเจ็ดเสด็จฟังเลยค่ะทุกคน แจ๋วค่ะแจ๋ว แจ๋วเลย สุดยอด
Stardust magic.
combo แล้วตัวคูณลงไปอีก
Cosmic riches.
เอาก็เด็ดสิคะแบบนี้ซื้อพันห้าได้มาสี่พันแปด
Congratulations!
รู้เรื่องนะคะทุกคนคะกำไร สามพัน สวยงามสำหรับ พี พี แสงดาวหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ปังก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปังด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ